ครับผมเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับ วันนี้เป็นประชาชนเต็มขั้น หนึ่งเนี่ยผมออกมาในฐานะแกนนำกปปส.แล้วก็มาเป็นโฆษกแต่วันนี้ได้รับจ็อบใหม่มาเปิดเวทีปฏิรูป วันนี้เราต้องพยายามอธิบาย ให้คนทั่วประเทศเข้าใจว่าการปฏิรูปคืออะไรทำแล้วได้อะไรนะครับแต่การที่จะอธิบายกับคนทั่วประเทศเนี่ย มันยาก ถ้าเขาไม่เห็นตัวอย่างว่าเราสามารถทำได้กับพื้นที่เล็กๆที่เรามาชุมนุมอยู่ในสวนลุมพินี เมื่อวานนี้ผมก็เลยได้ออกไปเยี่ยมเยียน พี่น้องมวลมหาประชาชนที่มาร่วมชุมนุมกับเรามาปักหลักค้างคืนต่อสู้กับเรา พยายามที่จะไปเยี่ยมเขารับฟังความคิดเห็นจากเขา พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็หลายคนเนี่ยที่ผมไปเจอก็เป็นประชาชนที่มาที่เวทีปฏิรูปแต่ผมไม่เคยคุยกับเขามาก่อน คือสิ่งที่สำคัญเนี่ย เราต้องชี้ให้ คนไทยทั่วประเทศได้เห็นได้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำอยู่วันนี้มันคืออะไร การปฏิรูปไม่ใช่คำที่สวยหรูครับ ซึ่งก็ทำให้ผมได้เห็นอะไรหลายๆอย่างบางทีการที่เราเดินออกมาต่อสู้นานๆนี่4 เดือนแล้วผมก็รับหน้าที่เยอะทำหลายอย่างบางทีก็ลืมไปว่าเราสู้เพื่ออะไรแล้วสู้เสร็จแล้วมันจะได้อะไรแต่การที่ได้ไปคุยกับ มวลมหาประชาชนกับพี่น้องที่มาร่วมต่อสู้กับเราเนี่ย ผมว่ามันทำให้ ผมเห็นภาพชัดขึ้น ผมคิดว่ามันพอกันทีที่ผ่านมาจริงๆไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่มีการปฏิรูปแต่คนไม่เคยรู้ว่าเขาทำอะไรกันมีนักวิชาการนั่งอยู่ในห้อง พูดคุยกันเอง ประชาชนก็ไม่รู้ว่าพูดคุยออกมาแล้วจะได้อะไรทำอะไรก็ไม่รู้ไม่มีข้อสรุป หรือบางทีมีข้อสรุปแล้วแต่ว่าเข้าใจยากไม่กระชับไม่ชัดเจน แต่วันนี้เวทีปฏิรูปของมวลมหาประชาชนเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นโอกาสดี คนไทยทั่วประเทศกำลังตื่นรู้กับเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นกับประเทศเรา คนไทยทั่วประเทศกำลังต้องการ ทราบว่าการปฏิรูปนั้นคืออะไรแล้วจะได้อะไร ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะหาคำตอบนั้นให้กับเขา หรือถ้าเกิดเรามีคำตอบอยู่แล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะบอกให้เขาได้เข้าใจ ว่ามันคืออะไรในขณะที่เขารอรับฟังเราอยู่ การที่ผมได้ลงไปพบปะกับมวลมหาประชาชนทำให้ผมได้เห็นว่า พี่น้องประชาชนเองเขาก็อยากมีส่วนร่วม แล้วส่วนหนึ่งเขาก็รู้ว่าการปฏิรูปครั้งนี้ เขาก็จะได้ประโยชน์ แล้วเขาก็เริ่มทำกันเองโดยที่ไม่ต้องรอให้นักวิชาการผู้รู้ทั้งหลายผู้เชี่ยวชาญเนี่ย มาบอกให้เขาฟังว่า มันคืออะไรต้องทำอะไรแต่จากประสบการณ์ที่เขาได้สัมผัสมา วันนี้เขาก็ได้เริ่มริเริ่มกระบวนการที่เขาสามารถมีส่วนร่วมได้มานั่งพูดกันเอง เป้าหมายของเราคือจะทำยังไงให้ความเห็นของเขาเหล่านั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมของเขาเนี่ย มันไม่ถูกทอดทิ้ง จะทำยังไงให้เอาข้อเสนอของเขาเหล่านั้นเนี่ย มาแล้วก็มาสังเคราะห์ออกมาเป็นข้อเสนอในส่วนของมวลมหาประชาชน ผมรู้สึกประทับใจแล้วมันรู้สึกปลอดโปร่งแบบ พูดไม่ถูกเรามาสู้กับเราแล้วเราก็สู้เพื่อเขาแล้วเขาก็สู้เพื่อประเทศชาติ อันนี้คือความรู้สึกที่ผมรู้สึกเลยนะครับ แล้วก็เห็นว่ามันทำให้เรามีกำลังใจ ว่าคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วถ้าเกิดผมมองว่า คนในประเทศเราคนไทยเนี่ยมีความสามัคคีและมีพลังแบบนี้แล้วทำหน้าที่ตัวเอง ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีเหมือนกับ พี่น้องที่ผมไปเจอในสวนลุมพินีเนี่ยที่หมู่บ้านลาดพร้าว ผมคิดว่าประเทศเราไปได้ผมคิดว่ามันอนาคตเราสดใส แล้วเราต้องเดินไปแบบนี้